สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BonSong_Crypto นะครับคลิปนี้นะครับก็จะมา บอกวิธีการนะครับหรือขั้นตอนการโอนย้ายนะครับโอนย้าย user นะครับหลังจากที่เราเทรดเสร็จครบ ยี่สิบ ไม้นะครับแล้วเราจะโอนย้ายไป user ใหม่อย่างไรนะครับมีขั้นตอนอย่างนี้ครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับก็ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับเอาละครับมาเริ่มกันเลยครับ user นี้นะครับหลังจากที่ผมเทรดเสร็จนะครับเงินก็จะมาอยู่ในช่องของ ตัว Account Balance นะครับทั้งสองฝั่ง นะครับแต่เช็คให้แน่นอนก็คือมาเช็คที่ My Account นะครับ มาที่ My Account นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ว่าเราไม่สามารถที่จะเติมเข้าไปใน Insurance อีกรอบได้นะครับเพราะว่าอันนี้เทรดการเติม Insurance เนี่ยครบทั้งหมดหกรอบเรียบร้อยนะครับผมก็จะมาให้เห็นครับว่าเติมไม่ได้อย่างไรนะครับก็คลิกเข้าไปที่ Click to View นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการเติม Insurance นะครับนี่ครับมีอยู่ใน WinChip ใช่ไหมครับ ต้องโยกจาก WinChip เข้า Insurance ใช่ไหมครับเราก็ใส่เข้าไปครับหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเสร็จแล้วกด Confirm ครับแล้วเราก็ใส่ User Password ครับ อ่าเมื่อเราใส่เรากด Confirm ครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นว่าครบเรียบร้อยนะครับในการใส่ Insurance หกครั้งเราจะไม่สามารถเติมได้แล้วนะครับเราก็จะไม่สามารถเทรดคู่นี้ได้นะครับวิธีการที่เราจะเทรดได้เราก็จะใช้เงินทั้งสองก้อนนี้นะครับเงินสองก้อนนี้ครับโยกไป user ใหม่อ่ะทำยังไงเดี๋ยวมาชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะพา ไปนะครับว่าจะโยกไปยังไงอ่ะก่อนอื่นนะครับผมได้เปิด user อีกสองฝั่งสำรองไว้แล้วนะครับ นี่หนึ่ง user นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ แต่สังเกตได้จะไม่มีเงินอยู่ใน ตัว balance นะครับทั้งสอง ครับก็วิธีการนะครับก็จะค่อยๆไปทีละช็อตนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะ อันนี้หน่อยนึงนะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้ จากตรงนี้นะครับจากตัว balance ฝั่งนี้นะครับโยกไปทั้งหมดเลยนะครับไปอยู่ที่ Account ใด Account หนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับยกตัวนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ อ่าแล้วก็มาดูที่ My Account อ่าตัวนี้มี มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญใน balance นะครับ อันนี้ซึ่งตัวยี่สิบเหรียญเนี่ยที่มันมีอยู่นะครับก็คือเขายืมไปแล้วเขาโอนมาให้ใน user นี้นะครับโอเค ผมจะโอนตัวสองร้อยยี่สิบสี่ทั้งหมดนี้นะครับไป user นี้ก็แล้วกันผมก็จะยกมาอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วผมก็เข้าไปที่ My Account นะครับ เพื่อให้รู้ว่า ตัวเมลอะไรนะครับตัวเมลก็คือที่เราจะโอนไปนะครับแล้วก็คลิกตรง นี้ครับ user ของ ของฝั่งขวานะครับมีอยู่สองร้อยครับ ก็ วิธีการนะครับก็ให้จดรายละเอียดไว้นะครับ ขออนุญาตจดรายละเอียดนิดนึงนะครับ ก็ โอนจาก user นี้นะครับ user ฝั่งขวามือไป user ฝั่งซ้ายมือนะครับ ไปจำนวนนะครับ สองสองสี่นะครับจุดเอาไปหมดได้เลยครับ แปดเจ็ด แปดนะครับ เอาไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็ click to view ครับขั้นตอนก็คือ click to view นะครับแล้วก็ไปที่ transfer ครับ ใส่อีเมลนะครับใส่อีเมล user ที่เราต้องการโอนไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ตัว transaction password ครับ แล้วก็กด confirm ได้เลยครับ กดเมลให้เรียบร้อยนะครับว่าตรงกันไหมกับฝั่งซ้ายมือที่เราจะโอนไปนะครับ นี่คือขั้นตอนการโอนนะครับ นะฮะ จำนวนเหรียญนะครับ ได้ไปแล้วนะครับจาก user นี้นะครับไปหมดแล้วนะครับใน balance ก็ไม่มีนะครับก็วิธีการเช็คเนี่ย balance ไม่มีนะครับ insurance ไม่มี นะครับ ก็สามารถ logout ออกจาก user นี้ได้เลยครับ นะครับ logout ออกเลย เพราะคู่นี้ การเทรดนะครับก็คือจบ การเติม insurance หกครั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่า โอนไปแล้วยอดมันจะเข้าไหมนะครับ ก็เข้ามา click to view ครับ ดูที่ WinShip ได้เลยครับเห็นไหมครับยอดเข้ามาที่ WinShip นะครับ สองสองสี่จุด สี่แปดเจ็ดศูนย์นะครับนี่ ก็เข้ามาเรียบร้อยครับอันนี้คือขั้นตอนการโอนนะครับขั้นตอนการโอน ก็เพียงเท่านี้ครับเราก็โอนไปเรียบร้อยอันนี้ก็สามารถล็อกออกได้เลยนะครับแล้วก็เอาออกได้นะครับเพื่อไม่ไม่งงนะครับ เราก็เลื่อนมา เลื่อนมา ฝั่งนี้นะครับก็คือยูทคู่เก่านะครับซึ่ง ซึ่งมีเออไม่ใช่คู่เก่าอันนี้เป็นเป็นอันใหม่นะครับเหลืออีกยุทธหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้โอนก็คือ น่าจะเป็น อายุนี้นะครับที่มีค้างอยู่ใน WinShip นะครับยุคนี้ ยังไม่ได้โอนนะครับก็จะโอนไป ยูท ซ้ายมือนะครับ ที่มีอยู่ในตัว WinShip หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ผมจะโอนไปหนึ่งร้อยนะครับก็จะเหลือ อยู่ในตัวเนี้ย สามสิบห้านะครับ ทำการโยกไปนะครับโยกไป ใน user นี้นะ ก็ ทำเช่นเดียวกันครับ ก็คือคลิกนะครับ คลิก to view นะครับ ผมจะโอนไปแค่หนึ่งร้อยนะครับ เพราะว่าใน WinChip ที่นี่มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบก็โอนไปหนึ่งร้อยก็เพียงพอครับ ก็จะเหลืออยู่ใน balance ตรงนี้สามสิบห้า นะครับ หรือจะโยกไปหมดเลยก็ได้นะครับ เพื่อไม่ไม่ให้ตกค้างในในยูทนะครับ เพราะฉะนั้นการตั้งตั้งใหม่ก็จะง่ายกว่านะครับ ก็จะให้เหลือแค่อยู่ใน WinChip หนึ่งร้อยนะครับพอหลังจากเทรดเสร็จนะครับลืมบอกนะครับ หลังจากเทรดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เงินยังคงค้างอยู่ใน WinChip เนี่ยหนึ่งร้อยนะครับ วันถัดไปสามารถกลับมาเทรดใหม่ ก็คือใช้ทุนก้อนเดิมสร้างกำไรก้อนใหม่เนี่ยขึ้นมาได้นะครับ แล้วอันที่เกิดผลกำไรขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าท่านจะต่อไปหลายๆคู่นะครับ ก็ทำการปั้นครับ ปั้นตัวกำไรขึ้นมานะครับ แล้วก็ย้ายไปทีละคู่ละคู่อย่างนี้ครับ ก็คือวิธีการย้ายอันนี้ก็ทำคลิปให้ดูวิธีการย้ายนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายจาก user นี้ก็แล้วกันนะครับ ไปสู่ user นี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ไปที่ transfer ครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัว เมลนะครับ ตัวอีเมล ก็ใส่อีเมลของ user ฝั่งซ้ายมือได้เลยครับ ก็ใส่จำนวนนะครับนี่ก็คือเราต้อง จดไว้นะครับ จดเมลด้วยนะครับ กด transfer ไปเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นใน user นี้นะครับ ใน user ฝั่งขวามือนี้นะครับ ยังคงเหลือใน WinChip ที่โยกไปไม่ได้แต่ใช้เทรดกับอีก ในในคู่ คู่เดิมนะครับ ของวันถัดไปได้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิควิธีการเทรดย้อนถอย หลังให้นะครับ อันนี้ก็คือผมเทรดเนี่ยวันหนึ่งก็สามคู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะขยับขึ้นเป็นคู่ที่สี่จากการปั้น ยอดเงินนะครับ ใน ใน ส่วนที่ลงทุนไปก็คือข้างละสองร้อยยี่สิบเหรียญนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น สามคู่นะครับ ก็อีก สองสาม วันก็จะขึ้นคู่ที่สี่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาชมคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ